สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพาทุกท่านไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาถึง 14 มกรามาดูกันนะคะว่า ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับด้านใด และมีอะไรที่ดีและมีอะไรที่ต้องระมัดระวังเกิดขึ้นนะคะ มาดามขออนุญาตชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2568 นี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับด้านใด ไพ่ใบแรกได้ไพ่6ดาบนะคะ ไพ่6ดาบบอกถึงการที่ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้น หรืออาจที่จะต้องมีเกณฑ์ของการที่จะบางคนนะคะ ในแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันต่อให้เป็นราศีเดียวกันก็จริงนะคะ บางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปต่างประเทศ หรืออาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไปเที่ยวกับครอบครัว ไปในสถานที่ที่เป็นเกาะ ถ้าไปต่างประเทศก็ประเทศที่เป็นเกาะ ถ้าไปในเมืองไทยก็อาจจะมีแผนของการที่จะเดินทางไปเที่ยวเกาะกัน แต่บางคนก็ต้องระมัดระวังจะมีเรื่องเดือดร้อนเข้ามาหาจากความวู่วามนะคะ เจ้าอารมณ์อารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่าย หัวเสียง่าย จะส่งผลทำให้มีความการเดือดร้อนเกิดขึ้นนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะเดือดร้อนเพราะคนอื่น โดยที่ไม่ใช่ตัวคุณเอง ก็ได้ แล้วก็จะการเดือดร้อนในครั้งนี้อาจจะเป็นการที่เรียกว่าต้อง เขาเรียกว่าอะไรต้องอพยพตัวเอง หนีไปตั้งหลักก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาว่ากันอีกทีหนึ่งหรือบางครั้งบางทีก็อาจจะมีเกณฑ์ของการถูกโยกย้าย ถูกโยกย้ายแบบถาวร หรืออาจจะถูกโยกย้ายแบบชั่วคราว สุดแล้วแต่ในแต่ละคนที่อาจจะ ไม่เหมือนกัน ทีนี้เราต้องมาดูไพ่ใบต่อมาว่าจะขยายไพ่ใบนี้ว่าอย่างไรนะคะ ไพ่ใบต่อมาอ้าวเป็นไพ่ดี เป็นไพ่ดี เพราะฉะนั้น การ6ดาบในที่นี้เขาบอกว่าถึงจะมีเกณฑ์ของการโยกย้าย หรือใครที่มีเรื่องกำลังเดือดร้อน แล้วต้องอพยพลี้ภัยไปก่อน ลี้ภัยไปแต่ในที่นี้เขาบอกว่าเป็นการลี้ภัยเพื่อไปตั้งหลัก แล้วคุณกลับมาอีกทีหนึ่งคุณถึงจะ เขาเรียกเหมือนเป็นการไปตั้งหลัก เพื่อไปเตรียมเอกสาร เตรียมหลักฐาน เตรียมการสำหรับ เตรียมความพร้อมนะคะที่จะมาต่อสู้แล้วก็ประสบความสำเร็จจะมีชัยชนะได้แต่สำหรับบางคน ที่ไม่ได้มีเรื่องคดีความใดๆก็ตามก็อาจจะมีเกณฑ์ของการไปเที่ยวไปสนุกสนานล้านลากันกับครอบครัวอย่างมีความสุขได้ในช่วงเดือนกันยายนนี้สุดแล้วแต่ในแต่ละคนที่อาจจะไม่เหมือนกันนะคะหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าทำยอดได้เข้าเป้า ทำยอดได้เข้าเป้าแล้วมีเกณฑ์ของการที่จะได้เดินทางไปฉลองไป ประสบความสำเร็จและอาจที่จะได้โบนัสของการที่เรียกว่า ทำยอดได้ถึงเท่านี้ได้ไปประเทศนั้นประเทศนี้ มันแล้วแต่ประเทศที่ไปจะเป็นประเทศที่เป็นเกาะอย่างเช่นประเทศอังกฤษก็เป็นเกาะนะคะเพราะฉะนั้นมาดูกันว่าไพ่ใบต่อมาจะบอกเกี่ยวกับเรื่องอะไร ห้าไม้เท้าห้าไม้เท้าก็บอกว่าในช่วงของเดือนกันยายนนี้ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์สักนิดนึงนะอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับผู้อื่นกับผู้ร่วมงานกับคนใกล้ชิดกับคนที่เรา รู้สึกว่าไว้วางใจสนิทสนมด้วยเป็นคนที่เรา อยู่ด้วยแล้วเมื่อก่อนอยู่ด้วยแล้วอาจจะมีความสุขแต่ในช่วงนี้รู้สึกว่ามันจะไม่มีความสุขเหมือนสมัยก่อนมันจะอะไรนิดอะไรหน่อยก็ดูจะขัดแย้งดูจะปีนเกลียวกันไปซะหมดเพราะฉะนั้นน่ะในช่วงของเดือนกันยายนนี้ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูอยู่เงียบๆเฉยๆไว้จะดีที่สุดนะคะหรือบางทีสำหรับบางคนถ้าไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเขาบอกว่าไอเดียต่างๆของคุณเนี่ยมันจะเป็นไอเดียที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะจะเป็นคนที่มีความคิดฉีกแปลกแหวกแนวเป็นคนที่มีไอเดียที่แบบ เขาเรียกว่ามีความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่เหมือนใครเกิดขึ้นในบนความคิดสร้างสรรค์เนี่ยจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในด้านหน้าที่การงานได้ความคิดความอ่านที่บางครั้งบางทีคนนู้นคิดอย่างนี้คนนี้คิดอย่างนั้นแต่เราอาจจะคิดไม่เหมือนใครแต่การคิดไม่เหมือนใครของเราก็อย่าไปขัดแย้งกับคนเยอะถ้าในเสียงส่วนมากเขาไปทางซ้ายคุณก็ต้องไปทางซ้ายด้วยไม่งั้นปัญหามันจะมีเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องเสริมพลังบวกรับพลังบุญสักหน่อยแล้วแหละสำหรับชาวราศีธนูเพื่อกำจัดสิ่งอุปสรรคติดขัดต่างๆนะคะใบต่อมาได้อัศวินไม้เท้าเอ้ยขออภัยค่ะอัศวินถ้วยอัศวินถ้วยในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู กำลังมีเกณฑ์ของการที่จะขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานคนใกล้ชิดคนที่ทำงานร่วมกันหรือคนที่สนิทสนมหรือคนที่เราเคยรักใคร่นะคะเคยรักใคร่เคยให้การช่วยเหลือเคยไปไหนมาไหนด้วยกัน หรืออาจจะทำงานร่วมกันในตอนนี้รู้สึกจะมีความคิดที่ขัดแย้งกันพูดกันไม่ลงรอยเขาบอกว่าทางที่ดีที่สุดให้นิ่งๆเงียบๆไว้จะเป็นดีที่สุด <coughs> ขออภัยนะคะหรืออีกทีเขาบอกว่าในช่วงนี้ความขัดแย้งของคุณอ่ะมันจะเป็นอุปสรรคติดขัดในเรื่องการทำงานทำให้คุณเกิดความท้อทำให้คุณหมดอารมณ์อ่อนไหวไปกับความรู้สึกต่างๆที่มันเข้ามากระทบจิตใจเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูเขาบอกให้คุณอ่ะอยู่นิ่งๆเฉยๆสงบจิตสงบใจอยู่กับสติอยู่กับสมาธิซะก่อนแล้วคุณจะได้เขาบอกว่าคุณจะเจอหนทางออกที่ดีเองนะคะในช่วงชีวิตของคนเราทุกคน เกิดมาไม่มีใครไม่เจออุปสรรคต่อให้กำลังชีวิตโอ้โหช่วงนี้ฉันไปได้อย่างฉลุยฉันยังมองไม่เห็นอุปสรรคที่เกิดขึ้นบทมันจะเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแบบหัวทิ่มหัวตำกันเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะมาดูไพ่ใบต่อมาไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ Wheel of Fortune Wheel of Fortune ในที่นี้ <coughs> ขออภัยค่ะ ให้ระมัดระวังอารมณ์ที่ขี้เหวี่ยงขี้วีนหยุมหยิมคิดเล็กคิดน้อยหรือคำพูดคำจาที่บางครั้งตรงเกินไปแรงเกินไปหรือบางทีคุณอาจจะทำเรื่องเล็กให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้คำพูดประชดประชันคำพูดเหน็บแนมต่างๆต้องระมัดระวัง ในช่วงของเดือนกันยายนนี้สำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูบางคนก็มีเกณฑ์ของการคิดการใหญ่กำลังจะลงมือทำอะไรที่มันเป็นโครงการใหญ่ๆเกิดขึ้นก็ต้องดูให้ดีนะเพราะว่าโครงการใหญ่ๆที่จะทำเนี่ยเขาบอกว่าศึกษาเรียนรู้ให้รอบคอบหรือเคยศึกษาเรียนรู้มาแล้วก็ต้องดูช่องรั่วช่องโหว่ช่องที่มันเคยผิดพลาดเพื่อที่จะได้ไม่ผิดพลาดซ้ำเติม ระวังการที่จะลงมือทำอะไรในช่วงเดือนกันยายนนี้มีโอกาสงบบานปลายนะคะไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจทำ หรือบางคนอาจจะรีโนเวทบ้านใหม่อยากจะแต่งรถอยากจะแต่งบ้านอยากจะทำธุรกิจที่จะขยับขยายธุรกิจเกิดขึ้นมันจะมีการงบบานปลายเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นต้องควบคุม รายจ่ายหรือว่างบประมาณให้ดีว่า อย่าไปคิดว่าเอ้ยอันนี้มันน่าเพิ่มอันนั้นน่าเพิ่มมันจะบานปลายตอนหลังได้นะคะ ใบต่อมาได้ไพ่The Moon ไพ่ The Moon ในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่า ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูเป็นช่วงของการที่มีความวิตกกังวลนะ <coughs> เป็นช่วงที่คิดเล็กคิดน้อยแล้วก็รู้สึกเหมือนว่า บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะมโนเพิ่มเติมไปเองกับเหตุการณ์กับ สถานการณ์ต่างๆกับเรื่องราวต่างๆที่กำลังจะเข้ามาในตัวเราหรือได้เข้าผ่านเข้ามาในชีวิตเราแล้วในช่วงเวลาก่อนหน้าเดือนกันยายนนี้แล้วมันจะส่งผลทำให้ในเดือนกันยายนนี้คุณจะมีความรู้สึกวิตกเศร้าหมองกังวล ซึมเศร้าดูมันรู้สึกผิดหวังกับสิ่งต่างๆมันเคยมีความสุขกับ เพื่อนร่วมงานกับคนใกล้ชิดกับคนสนิทที่ทำอะไรที่มันจะไปในสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันสนุกสนานดูสนุกสนานร่าเริงแต่ณตอนนี้เหมือนอยู่ตัวคนเดียวหรือบางทีสำหรับบางคนอยากอยู่คนเดียว อยาก เขาเรียก อยากเก็บตัวอยากอยู่คนเดียวเหมือนเป็นคนเป็น introvert ก็ยังไม่น่าจะมันยังไม่ถึงขั้นนั้นอะเพราะถึงขั้นนั้นคือมันจะเป็นการที่เรียกว่า เหมือนปฏิเสธโลกภายนอกแต่ถ้าเกิดว่าอยู่กับคนใกล้ชิดถึงจะมีความสุขได้แต่ในที่นี้มันเหมือนเป็นการที่เรียกว่าเจอผลกระทบต่างๆเจอแรงผลักดันแรงเสียดสีบางสิ่งบางอย่างต่างๆนานาที่เข้ามาปะทะเราตอนนี้ค่อนข้างเยอะจนทำให้เรารู้สึกวิตกกังวล เครียด ต้องจมอยู่กับคำติฉินนินทาหรือคำใส่ร้ายป้ายสีหรือคำที่คนนู้นคนนี้ตำหนิติเตียนเราว่าเราเป็นคนแบบนั้นเราเป็นคนแบบนี้อย่าไปยึดติดกับมันมากใครอยากพูดอะไรพูดไปเพราะคนเราไม่มีทางหรอกว่าที่เราจะทำไปได้ไปถูกใจคนอื่นได้สมดทุกเรื่อง แต่เราก็สามารถทำให้ตัวเราถูกใจเราได้เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราทำให้ถูกใจตัวเราอย่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายอย่าเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมทำอะไรที่มันถูกต้องแต่ไม่ถูกใจคนอื่นก็เรื่องของเขาแต่มันถูกใจเราเพราะมันคือเรื่องของเราแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วนะคะ ใบต่อมาโอ้ช่วงนี้ต้องบอกเลยนะว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูค่อนข้างมีเรื่องเครียดหนักอยู่ ค่อนข้างมีเรื่องเครียดหนักอยู่พอสมควรเลยทีเดียวจากปัญหาที่เข้ามาลุมเล้ามันจะเป็นช่วงแค่ระยะเวลาสั้นๆถึงจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆก็จริงแต่ค่อนข้างเครียดมากจนบางครั้งบางทีหาทางแก้ไม่ออกเพราะว่าคนที่เราเคยพูดคุยกันไปในทิศทางเดียวกันเหมือนในช่วงนี้เราจะพูดอะไรก็ตามมันดูผิดหูไปสมดทุกอย่างคอยถูกจ้องจับผิดไปสมดทุกอย่างหรือบางทีเราทำอะไรไปมันมีการผิดพลาดเกิดขึ้นโอ้มันก็จะถูกนินทามันก็จะถูกโจมตีบ้างบางทีมันก็จะถูกคนดูถูกต่อหน้าซึ่งหน้าบ้างทำให้ขาดความมั่นใจทำให้ขาดกำลังใจการตัดสินใจมันถึงกลายเป็นแล้วว่าเกิดความลังเลโลเลเกิดขึ้นความมั่นใจลดน้อยถอยลงไปเยอะความเครียดค่อนข้างเพิ่มสูงมากขึ้นเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูต้องเสริมพลังบวกรับพลังบุญกันแล้วแหละในช่วงนี้นะคะ ดูใบต่อมาใบต่อมาได้ไพ่หกไม้เท้าหกไม้เท้าไม่ว่าคุณจะเครียดอย่างไรก็ตามในสังคมภายนอกเขายังมองถึงว่าความโดดเด่นในตัวคุณยังมีคุณมีภาวะของความเป็นผู้นำคุณเป็นคนเก่งคุณสามารถที่จะทำอะไรแล้วนำทีมให้ประสบความสำเร็จ ไปสู่ชัยชนะที่เหนือผู้อื่นได้เพียงแต่ว่าในตอนนี้มันอาจจะเป็นการที่รู้สึกว่าดูอืดๆเอื่อยๆไม่ค่อยกระตือรือร้นขาดความกระตือรือร้นไปนะคะเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับอารมณ์ที่อย่าไปเหวี่ยงวีนง่ายเกินไปอย่าไปจมปักอยู่กับอารมณ์ที่มันในด้านลบมากนักมันไม่ได้ทำให้เราอ่ะดีขึ้นมันมีแต่จะทำให้เราจมลงนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูที่จะทำได้ในช่วงเดือนกันยาคือคุณต้องลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็วอย่าจมอยู่กับความทุกข์อย่าจมอยู่กับคำพูดคำจาของใครใดๆทั้งสิ้น ดึงความเชื่อมั่นในตัวเองขึ้นมาให้เร็วที่สุดเสริมพลังบวกเดี๋ยวเสริมพลังบวกรับพลังบุญตอนท้ายบอกให้ทำอะไรถ้าใครเชื่อก็ทำใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องทำได้นะคะไม่ได้ไปบังคับให้ใครโนหรือโน้มน้าวให้ใครมาเชื่อแต่ถ้าทำแล้วทำให้สบายใจขึ้นดีขึ้นก็ควรทำไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ The Fool The Fool เขาบอกถึงการที่เรียกว่าในช่วงของเดือน กันยายนนี้ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูอาจจะมีเกณฑ์เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่มันเป็นการท้าทายความสามารถแต่ไม่ควรเริ่มจากใหญ่นะถ้าจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถเขาบอกว่าให้เริ่มจากเล็กๆด้วยคุณเป็นคนหน้าใหญ่ใจโตเล็กๆไม่ใหญ่ๆถึงจะทำมันจะมีโอกาสผิดพลาดและพลาดพลั้งเกิดขึ้นได้แต่ถ้าคุณน่ะ ลงมือทำ เริ่มจากเล็กๆแล้วค่อยๆคืบคลานไปหาใหญ่มันจะทำให้เรารู้ช่องรั่วช่องโหว่ในสิ่งที่มันผิดพลาดหรืออะไรที่มันอ๋อไอ้ตรงนี้มันเป็นข้อบกพร่องนะเราต้องแก้ไขมันจะทำให้เวลาที่มันเป็นโครงการใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีช่องรั่วช่องโหว่ที่น้อยมากไม่ใช่เริ่มตูมเดียวใหญ่เลยมันจะเจอช่องรั่วช่องโหว่ที่เยอะเกินไปบางครั้งบางทีนะคนเราอะอย่างเช่นเรือมันรั่วถ้ามันรั่วรูเล็กๆเราก็สามารถค่อยๆอุดรูนู้นทีรูนี้ทีได้แต่ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรที่มันใหญ่โตเรือมันรั่วรูใหญ่ๆทีละหลายๆรูบางทีเรือก็ล่มได้เพราะฉะนั้นการจะทำอะไรก็ตามที่มันเป็นการเสี่ยงเป็นการท้าทายความสามารถเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำเราต้องเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ถึงจะดีบางทีสำหรับชาวราศีธนูบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ของการทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านการเที่ยวได้นะการท่องเที่ยวธุรกิจทัวร์ต่างๆเป็นทัวร์แบบที่เรียกว่า เหมือนไม่ใช่ทัวร์ไฮโซอ่ะเหมือนแบบชิงฉับทัวร์สมัยต้องพูดถึงอันนี้สมัยมาดามโบราณหน่อยเนาะชิงฉับทัวร์นะสมัยก่อนนู้นมันแบบนี้จริงๆแล้วมันก็สนุกมากด้วยแล้วมันก็เที่ยวกันแบบที่เรียกว่า มันไปหาที่พักเอาดาบหน้าไม่มีก็นอนตามริมหาดทรายอะไรแบบเนี้ยเคยเที่ยวตอนแต่ตอนวัยรุ่นเนี่ยประมาณนั้นสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูอาจจะมีเกณฑ์ของการทำทัวร์แบบที่เรียกว่านึกอยากทำทำปุบปับเลยนะคะก็มีเกณฑ์อย่างนั้นได้หรือบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะ ชอบเที่ยวชอบเดินทางไม่อยากอยู่กับที่บางครั้งบางทีอยากจะพักผ่อนรู้สึกเหนื่อยกับงานอยากจะไปเที่ยวแบบที่เรียกชนิดที่เรียกว่าปุบปับนึกขึ้นได้ฉันไปแบบแบ็คแพ็คเลยไม่ได้เตรียมการล่วงหน้าก็มีเกณฑ์แบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะใบต่อมา Strength ในที่นี้เขาบอกว่า ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูถ้าคุณเป็นผู้ชาย ก็จะมีผู้หญิงคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณ ผู้หญิงที่มีอำนาจวาสนาบารมีที่เหนือคุณ คอยให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณคอยปกป้องคุณ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณก็อาจที่จะต้องเหนื่อยหน่อยนะ ดูแลตัวเองปกป้องตัวเอง และมีลูกน้องบริวารที่จะต้องให้คอยดูแลปกป้อง เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูถ้าคุณเป็นผู้ชายโชคดี มีผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่กว่า หรือมีอำนาจวาสนาบารมีที่เหนือคุณคอยปกป้องคุณอยู่ หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นเพศเดียวกันกับคุณ เอ้ยต่างเพศกับคุณไม่ใช่เพศเดียวกันกับคุณ ต่างเพศกับคุณคำว่าต่างเพศเนี่ยอาจจะเป็น LGBTQ ด้วยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังคนเพศเดียวกัน คนเพศเดียวกันเนี่ยกำลังนินทาคุณ ติฉินนินทาใส่ร้ายป้ายสี และเป็นคนที่มีศักยภาพที่เหนือกว่าคุณนะคะ หรือบางครั้งบางที คนที่เด็กกว่าคุณ คนที่อยู่ในอานัตของคุณ ลูกน้องบริวารของคุณกำลังสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณ อาจจะหาเรื่องร้อนใจ อาจจะมีเรื่องงอนพูดจาประชดประชัน ต้องการให้คุณดูแลเขาอย่างใกล้ชิดมากกว่าเดิม ให้คุณเอาใจใส่เขายิ่งกว่าเดิม หรือว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเอาใจใส่ดูแลเขาเป็นอย่างดี แต่มันคนเรานะ พอให้1มันจะเพิ่มเป็น2พอให้2มันจะเพิ่มเป็น3 4 5 6 7 8 9 10 จนเรารู้สึกว่าเราอึดอัดละ มันเยอะเกินไปละ เรียกร้องเยอะเกินไปละ ให้คืบเอาศอกให้ศอกเอาวาแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นน่ะมันกำลังจะมีเกณฑ์แบบนี้เกิดขึ้นสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูอยู่ โดยเฉพาะคนที่เด็กกว่าคนที่อยู่ใต้ปกครอง ที่จะเป็นคนค่อนข้างดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเอง เชื่อมั่นตัวเองสูง พอเวลาที่เราทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเขา หรือไม่ถูกใจเขา หรือไม่ได้ดูแลเขาใกล้ชิดเหมือนสมัยก่อน หรืออาจจะดูแลใกล้ชิดเหมือนเดิม แต่เขาต้องการการเพิ่มเติม เขาจะเอาเราไปนินทา เสื่อมเสีย เสียหายหาย หรือพูดจาประชดประชันเรา หรือพูดจาเหน็บแนมเรา ให้รู้สึกว่าเขา มีศักยภาพที่เราจะต้องง้อเขาประมาณนี้เกิดขึ้นได้นะคะสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูบางคนนะไม่ได้หมายถึงทุกคนนะ อันนี้มันคืออุปสรรคติดขัดที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในสายงานในการทำงานต่างๆ เรื่องเงินยังไม่เกิดขึ้นเลยนะ เรื่องเงินเรื่องความรักความรักมีไหมมี แต่เป็นการถ้าคนโสดก็ต้องบอกว่าทดลองคบทดลองคุยแต่ยังไม่ได้จริงจัง ใบต่อมาได้ราชาเหรียญ ราชาเหรียญเขาบอกว่าช่วงปลายเดือนกันยานะคะ หลังวันที่ 25 กันยาไปแล้ว ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูที่เป็นผู้ชายมีเกณฑ์ ได้เงินก้อนโตสำหรับบางคนได้เงินก้อนโตแต่สำหรับบางคนมีเกณฑ์เสียเงินก้อนโตเสียเงินก้อนโตจากการดูแล มันจะมีเรื่องเครียดเกี่ยวกับเรื่องเงินก้อนโตอาจจะเป็นเรื่องที่เสียเงินก้อนโตก็ได้จากคนที่เรารักคนที่เราเอาใจใส่คนที่เราดูแลถ้าคุณเป็นผู้ชายอย่างเช่นว่าคุณมีคนที่ดูแลคุณพ่อคุณพ่อไม่ใช่เพศเดียวกันถ้าเป็นผู้ชายก็ต่างเพศต้องต่างเพศถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นคู่ครองของคุณลูกหลาน แม่ ป้าย่ายายนะคะที่เป็นผู้หญิงหรืออาจที่จะเป็นคนที่ผู้มีพระคุณของคุณนะคะที่ทำให้คุณจะต้องมีเรื่องเสียเงินเสียทองก้อนโตหรือบางคนอาจจะในมุมกลับ อาจจะได้รับเงินทองก้อนโตจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูแลเราอย่างใกล้ชิดนะคะ อาจจะเป็นเรียกว่า เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่แล้วเราได้รับมรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงเนี่ย คุณอาจที่จะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตเหมือนกันแต่ว่าเป็นช่วงจังหวะที่ผู้หญิงเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะต้องให้ผู้ชายเก็บเงินและดูแลแทนถึงจะดีถ้าเกิดว่าเก็บเงินเองมันจะมีเรื่องเสียเงินหมดไปถ้าไม่เรื่องสุขภาพก็จะมีเรื่องเครียดๆต่างๆเข้ามาหรือจะหมดไปกับคนที่เราดูแลนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูมีเกณฑ์บางคนมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากคนที่เราดูแลแต่บางคนก็มีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินเสียทองก้อนโตจากคนที่คุณดูแลได้ด้วยเช่นกัน ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่แฮงแมนไพ่แฮงแมนในที่นี้เขาบอกว่า อยากเปลี่ยนแปลงอยากออกจากที่อยู่เดิมๆอยากออกจากโครงการเดิม ที่ทำงานเดิมเปลี่ยนแปลงที่อยู่ใหม่ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอยากไปตรงจุดอื่นหรืออยากที่จะออกไปเป็นอิสระยังไปไม่ได้นะคะยังคงต้องจมปักอยู่กับที่เดิมไปก่อนยังไม่สามารถไปได้ติด เขาบอกว่าบางคนก็ติดข้อสัญญาที่มีกับบริษัทบางคนก็ติดกับคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีพระคุณบางคนก็ติดสัญญาใจบางทีไม่ได้ให้คำมั่นสัญญาแต่มันเป็นสัญญาใจที่เราจะรู้สึกจากใจของเราเองว่าเฮ้ยเขามีพระคุณต่อเราเขาดีต่อเราเรายังไปไม่ได้ เขาบางทีเขาอาจที่จะไม่พูดอะไรแต่ลับหลังเขาอาจจะนินทาเราได้เพราะฉะนั้นมันจึงทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราออกไปทำเองคนเดียวมันจะได้เงินที่ดีกว่านี้มากกว่านี้แต่ถ้าเกิดว่าเรายังอยู่ตรงนี้ได้ไหมก็ได้แล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างเก่งมีความสามารถเรียกว่าเหนือผู้อื่นในทีมงานเหนือผู้อื่นในองค์กรที่คุณทำอยู่เพียงแต่ว่าคุณมีความรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอยากจะไปแต่มันยังไปไม่ได้นะคะบางทีบางอย่างที่ยังไปไม่ได้เพราะผลประโยชน์ก้อนโตที่มีต่อกันหรือบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าในช่วงนี้ ต้องย้ำคิดย้ำทำกับสิ่งที่กำลังคิด หรือโครงการที่คิดเอาไว้ว่าจะลงมือทำ หรือกำลังจะลงมือทำมันยังต้องอยู่กับที่เดิม อยากที่จะไปนู่นไปนี่ยังไปไม่ได้ และเป็นโครงการที่ต้องอยู่ต้องดูแลต้องคอยเฝ้า แล้วก็จะมีเรื่องของการที่เรียกว่าอาจที่จะต้องใช้เงินก้อนโต แต่ระมัดระวังสำหรับใครที่มีเกณฑ์ของการลงทุนในช่วงเดือนกันยายนนี้อย่างที่บอกนะ ต้องเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ ถ้าคุณลงตูมเดียวใหญ่ ๆ เลย คุณอาจจะเป็นหนี้นอกระบบเกิดขึ้นได้ ไพ่สรุปใบสุดท้าย ได้ไพ่ Hierophant Hierophant ในที่นี้เขาบอกว่าคุณเป็นคนใจบุญ มีนิสัยชอบช่วยเหลือ ดังนั้นไพ่ Hierophant ที่ขึ้นมาเนี่ยบอกถึงการที่เรียกว่า ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูอาจจะเดือดร้อนเพราะลูกน้องบริวารได้ หรือชาวราศีธนูบางคนก็อาจที่จะต้อง จู้จี้จุกจิกไปสักนิดหนึ่งจนลูกน้องบริวารรอบๆตัวคุณรู้สึกอึดอัดใจไม่พึงพอใจกับคำพูดคำจา หรือกับคำพูดที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราเคยพูดได้ เราเคยว่าได้ ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย แต่ว่าในช่วงเดือนกันยายนเนี้ยมันจะมีปัญหาเกิดขึ้น แต่จริงๆ คุณเป็นคนรักพวกรักพ้อง เป็นคนรักลูกน้องบริวาร แต่ลูกน้องบริวารบางทีเขาก็รู้สึกอึดอัดใจกับการขี้เหวี่ยงขี้วีนและเจ้าระเบียบมากเกินไป มีกฎมีระเบียบมากเกินไป จู้จี้จุกจิกขี้บ่นมากเกินไป แล้วก็จะพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกพูดอยู่แต่เรื่องเดิมๆ หรือบางทีบ่นไปแล้วบางทีก็เอาเรื่องเก่ากลับมาบ่นใหม่ หรือบางครั้งบางทีเขาบอกว่าคนที่จะทำให้คุณเดือดร้อนในช่วงเดือนกันยายนเนี้ยมันเป็นคนเดิมๆที่เคยทำให้คุณเดือดร้อนนั่นแหละ มันก็จะวนเวียนกลับมาให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจ จากการที่บางทีเอาเราไปติฉินนินทา ไปใส่ร้ายป้ายสี หรืออาจจะเป็นการพูดประชดประชัน เหมือนว่าเราดูแลเขาไม่ดีอะไรประมาณนี้ ก็เกิดขึ้นได้สำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูบางคนนะคะ ไม่ได้หมายถึงทุกคน ทีนี้มาดู การเสริมพลังบวกรับพลังบุญสำหรับชาวราศีธนูกันบ้าง ไพ่ใบแรกเขาบอกว่าให้สวดพระคาถา ประจำวันศุกร์ในวันศุกร์ 21 จบ ในช่วงเวลา 17:40 น.ถึง 18 น.สวดพระคาถาประจำวันศุกร์ ในวันศุกร์วันศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยคือดาวความรักแล้วก็การเงิน เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราคำพูดคำจาเราดูอ่อนน้อมถ่อมตน ดูน่ารักน่าฟัง ดูเป็นอะไรที่พูดแล้วดูฟังลื่นหูมากยิ่งขึ้น มีกัลยาณมิตร มีผู้หลักผู้ใหญ่ ลูกน้องบริวารนะคะ เพื่อนฝูงลูกน้องบริวารรักใคร่เรามากกว่าเดิม สวดพระคาถาอันนี้เสริมเสน่ห์ให้กับตัวคุณ เสน่ห์กับทุกเพศทุกวัยและทุกๆคนที่จะเข้ามานะคะ เสริมเรื่องการเงินให้คุณด้วย การเงินอาจจะมีบางคน ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูบางคนอาจจะมีเกณฑ์ติดขัดเรื่องการเงิน หรืออาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะต้องใช้เงินก้อนโตในการทำธุรกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่าง บางคนอาจที่จะ ลงทุน บางคนอาจที่จะรีโนเวทบ้านใหม่ทำบ้านใหม่รีโนเวท เขาเรียกว่าอะไรนะ แต่งรถนะคะ แต่งรถใหม่ หรือบางคนอาจจะลงทุน มันก็จะทำให้งบบานปลาย ถ้าเราสวดพระคาถาประจำวันศุกร์ในวันศุกร์ 21 จบ มันจะทำให้การเงินของคุณคล่องตัวไม่ต้องเป็นหนี้นอกระบบนะคะ วันศุกร์ปีนี้ทั้งอธิบดีทั้งธงชัย สวดแล้วจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยประสบความสำเร็จ คลาดแคล้วจากอุปสรรคอันตรายใดๆทั้งปวง ทำให้เงินทองไหลมาเทมา แล้วก็ทำให้คุณมีความสุขประสบความสำเร็จในด้านหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้นด้วย ทีนี้มาดูใบต่อมาเขาจะให้เสริมเรื่องอะไร โอ้เสริมเกี่ยวกับเรื่องงานนะ ให้สวดพระคาถาประจำวันเสาร์ในวันอังคาร 10 จบ ในช่วงเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา สวดพระคาถาประจำวันเสาร์ โทษทุกภัยทายเสาร์ให้สวดในวันอังคาร เพราะฉะนั้นการงานของคุณมีอุปสรรคติดขัด ทำให้ล่าช้า ทำให้มีคนคอยกลั่นแกล้ง ทำให้มีเรื่องมีราวเกิดขึ้น บางทีก็เหมือนจะได้ก็ถูกยืดออกไป เพราะฉะนั้นสวดพระคาถาประจำวันอังคาร ในสวดพระคาถาประจำวันเสาร์ในวันอังคาร เพื่อทำให้ วันเสาร์เนี่ยเป็นพระปางนาคปก จะได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคอยคุ้มครองปกป้องคุ้มครองดูแลคุณ แล้วทำให้คุณกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจอย่างถูกต้องในการทำงานได้ด้วย ทำให้คุณมีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นด้วย ไพ่ใบต่อมา เขาบอกว่าให้สวดพระคาถาประจำวันพุธ 17 จบในวันศุกร์ ต้องสวดในช่วงเริ่มเดือนกันยาค่อยทำนะ ให้สวดพระคาถาประจำวันพุธในวันศุกร์วันศุกร์อีกแล้วนะ วันศุกร์ ตอนช่วงบ่ายรอบหนึ่งสวดช่วงเช้านะคะสำหรับสวดพระคาถาประจำวันพุธในวันศุกร์อันนี้ช่วงเช้าคือ 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีให้สวด 17 จบ พระคาถาประจำวันพุธเนี่ยเสริมเรื่องคำพูดคำจาเอกสารสัญญาต่างๆเราจะได้ละเอียดรอบคอบอ่านอย่างละเอียดดูให้รอบคอบนะคะ คำพูดคำจาก็ดูอ่อนน้อมถ่อมตนมีคนรักใคร่เมตตาส่งเสริมสนับสนุนคุณได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นน่ะทั้งอธิบดีทั้งธงชัยรวมอยู่ในตรงนี้ไหนจะไปเสริมเรื่องคำพูดคำจาไหนจะไปเสริมเรื่องความมีเสน่ห์ของตัวคุณไปเสริมเรื่องการเงินให้ตัวคุณเพราะฉะนั้นเงินจะได้เงินไหลนองทองไหลมาแถมยังไปเสริมเรื่องด้านหน้าที่การงานการงานก็จะได้ไหลลื่นนะคะการงานไหลลื่นมีงานเข้ามาไม่ขาดสายใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสเติบโตขยับขยายธุรกิจทำให้มีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นลูกน้องบริวารรักใคร่ไม่รักใคร่นะคะ รู้สึกอบอุ่นกับการที่อยู่กับเรา เพราะเขาจะรู้สึกว่าเราปกครองโดยเขาเรียกว่าอะไรอะ ปกครองด้วยพระเดชและพระคุณไม่ได้ใช้แต่พระเดชอย่างเดียวนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพในที่นี้เขาบอกให้ระวังเรื่องความดันต่ำหรือเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอลุกขึ้นมารู้สึก วินเวียนหน้ามืดหรือบางทีบ้านหมุนสำหรับบางคนเกิดขึ้นได้ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีเรื่องเครียดอยู่บ่อยๆนะให้ระวังการเป็นซึมเศร้าการมองโลกในแง่ลบถ้าเรารู้สึกว่าเริ่มมองโลกในแง่ลบอยากจะปลีกวิเวกมาอยู่คนเดียวให้คุณรีบทำตัวเข้าไปสู่สังคมอยู่กับผู้คนเยอะๆจะได้มีการพูดคุยสนุกสนานร่าเริงมันจะทำให้เรา ข้ามผ่านจุดที่คิดอยากจะฆ่าตัวตายได้นะคะระวังการเดินการเหินสักนิดนึงนะอาจจะมีการพลัดตกหกล้มตกจากที่สูงได้ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงได้ ระวังโรคอ้วนใครที่ กินเก่งแล้วอ้วนก็ไม่เป็นไขมันอุดตันเส้นเลือดถึงเป็นก็เป็นน้อยแต่บางคนกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนให้คุณไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพนะเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ของการเป็นไขมันอุดตันเส้นเลือดได้บางคนก็มีเกณฑ์ของการเป็นออฟฟิศซินโดรมอย่างเช่นปวดหลังบ่าไหล่เอวสะโพกต้นขานะคะก็ ไปหาหมอตามอาการบางครั้งบางทีนั่งนานเกินไปเนี่ยอย่างเงี้ยมาดามมาตอนนี้เป็นคือสลักเพชรจมแล้วมันปวดร้าวขึ้นเอวปวดร้าวลงขาแต่มันจะเป็นอยู่ข้างเดียวเหมือนเรานั่งตัวเอียงไปริมนึงอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีท่ายืดเส้นของมันถ้าบางคนบอกโอ๊ยไม่ไหวทำไปนวดนะคะบางคนก็ไปฝังเข็มสุดแล้วแต่จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูแล้วนะคะใครสนใจอยากที่จะ มาดูดวงกับมาดามทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าครูและมาจองคิวดูดวงได้ค่ะสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ